สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีวิธี เช็คโปรโมชั่นแพ็คเกจปัจจุบันของตัวเองนะคะ ที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้นะคะทำยังไงนะคะ ขั้นตอนง่ายๆตาม นี้เลยค่ะ ขั้นแรกให้กดดอกจัน 935 สี่เหลี่ยม แค่นี้นะคะ แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณ กรุณารอรับรายละเอียดโปรโมชั่นของคุณทาง SMS ก็รอ SMS สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าโปรแพ็กเกจปัจจุบันของเราที่ใช้งานนะคะ ก็คือโทรนาทีละ 75 สตางค์ทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง เล่นอินเทอร์เน็ต 3 กิกนะคะ เมกละ 2 บาท Wi-Fi นาทีละ 1 บาท SMS ครั้งละ 2 บาทนะคะ ค่ะ วิธีการเช็คสิทธิ์โปรโมชั่นนะคะ แพ็กเกจตัวเองก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ